เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Deltarket นะครับ และในวันนี้นะครับผมก็จะมาฉลอง สี่ร้อย sub นั่นเองนะฮะ ก็อีกประมาณ สี่สิบ กว่า sub ก็น่าจะครบ ห้าร้อย แล้วนะครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมาจากช่องทางไหนก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็พา Deltarket นะครับไปสู่ถึง ห้าร้อย subscribe กันนะครับผม และในวันนี้นะครับผมก็จะมาฉลอง สี่ร้อย sub โดยการเปิดกล่อง Lucky Block นั่นเองนะครับผม ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ก็เลยมาเปิด Lucky Block กันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เอ่อ time set day ก่อนละกัน โอเคนะครับผมแล้วก็ Lucky Block ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Lucky Block นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยมันก็จะต้องมีวิธี craft ของมันอยู่นะครับ วิธี craft ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเอาทองนะครับมาล้อมรอบกับ dropper เอาไว้นะครับ มันก็จะได้เป็น Lucky Block แบบศูนย์นั่นเองนะฮะพอเราได้ Lucky Block แบบศูนย์แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเพิ่มความโชคดีหรือว่าลดความโชคดีของมันได้นะครับ โดยการเพิ่มความโชคดีเนี่ย เราจะสามารถเอา Lucky Block เนี่ยไป craft ผสมกับเหล็กทองเพชร Emerald แล้วก็แอปเปิลทองแอปเปิลทอง enchant ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากลดความโชคดีของมันไปเนี่ยท่านผู้ชมสามารถที่จะเอา Lucky Block เนี่ยมารวมกับพวกเนื้อเน่าลูกตาแมงมุม แล้วก็พวกเอ่อ Enderman Spider Eye ได้นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ คุณก็จะได้ทั้งโชคดีและโชคร้ายนะครับ ของเพิ่มเติมเนี่ยก็มีทั้ง Lucky Sword นะครับผม แล้วก็มีเอ่อธนูนะครับ แล้วก็มีน้ำยานะครับ เพิ่มความโชคดีนะครับผม โอ้ นี่ก็คือน้ำยาเพิ่มความโชคดีนะครับ นะครับ น้ำยาเพิ่มความโชคดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอ้ แล้วก็ที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ ก็คือนี่ ผมจะเอา Lucky Block หนึ่งร้อยสี่ อัน ลบ แปดสิบห้า อัน แล้วก็ลบ หนึ่งร้อยสี่ อัน แล้วก็บวก แปดสิบห้า อันนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Deltarket นี้จะโดนอะไรบ้างนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อืม Survival Mode นะครับ แล้วก็ Effect นะครับ Clear เรียบร้อย โอเคนะครับ เราไปกันเลยดีกว่า นี่เก็บมาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เอามาเรียงปราบโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันสักไกลๆดีกว่า เดี๋ยวมันจะระเบิดตรงนั้นหมดนะครับ เอาสักทะเลทรายตรงนี้นะกันนะครับผม อ่า เรามาเริ่มที่อะไรก่อนดีครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มที่ อ่า บวก แปดสิบ ก่อนเลยนะครับ Very Lucky นะครับ บวก แปดสิบ อ่า ปั๊บ ขุด เอออันนี้แผนที่นะครับ อ๋อ เป็นแผนที่ไปสมบัตินะครับ แต่ว่าช่างมันนะฮะ ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ปั๊บ โอ้ Nether Star อ่า เราได้ Nether Star มานะครับ เวลาเราได้ Nether Star มาเราสามารถที่จะทำ beacon ได้นะครับ ปึ๊บ โอ้ อึ๊บ มันคืออะไรวะ เออมัน มันคืออะไรวะอู้ว้าว แร่เต็มเลยนะครับ แร่ โอ้ โอ้ คือใครได้ไปนี่รวยเลยนะฮะเนี่ย นะครับ ก็เราเอาแร่มา craft กับ Lucky Block ศูนย์มันก็จะได้มานะครับ แล้วเราก็ได้แร่กลับมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับ ก็จัดว่าดีจัดว่าเด็ดนะครับผม ไป Lucky Rabbit เราต้องทำอะไร มานี่เลย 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 นี่ Lucky Rabbit มัน lucky ยังไงครับ เราต้องฆ่ามันใช่ไหม โอเค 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 ผมขอเอาดาบมาก่อนนะครับ ผมขอเอาดาบมาก่อนนะครับผม Survival มานี่เลย นี่ นี่ อ้าวอ้าวก็ไม่เห็น lucky เลยดีกว่า หลอกลวงนะฮะ <laughs> lucky block หลอกลวงผม โอเค มาต่อกันกล่องที่ห้านะครับผม หมดแล้วนะครับแปดสิบโอ้อุ๊ย โทษที เออแล้ว แล้วได้กระต่ายมาเยอะเลย แล้วผมจะเอากระต่ายมาทำอะไร <laughs> โอเคนะครับ เรามาต่อกันที่ลบแปดสิบนะครับผม มาดูกันนะครับลบแปดสิบจะเจออะไรบ้างนะครับ unlucky ไป ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้โชคร้ายเท่าไหร่ มาครับอันต่อไป Hero Villager แล้วมัน lucky เอ้ยแล้วมัน unlucky ยังไงเนี่ยผมถามจริงเหอะ ของโคตรดีเลยนะเนี่ย bye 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 มานี่ เออ โอเค มาอันต่อไปนะครับผม ปั๊บ อันนี้อะไร โอ้ Hero Potion โอ้ ไหนผมลองกินดูดิ โอ้ สถานะเยอะแยะเลยอ่ะ มีอะไรบ้าง กันไฟ มีหายใจใต้น้ำ มีวิ่งเร็ว มีหายตัว มีป้องกันนะครับ แล้วก็มีความโชคดี แล้วก็มีขุดเร็ว แล้วก็มีป้องกัน โอ้ มา อันต่อไปครับผม อ่ะ นี่แหละก็ถึงจะเรียกว่าโชคร้าย เมื่อกี้อ่ะ ได้น้ำยาฮีโร่มาด้วยมันโชคร้ายตรงไหนวะ โอเค โอเค วิ่งไปเก็บของครับ วิ่งไปเก็บของก่อน โอเค ของเราอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม โอ้ ระเบิดแรงอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ คือตัวผมแตกอะแต่ไม่เป็นไรครับผมมีศพ โอ้ เรียบร้อย มาครับผม unlucky อันสุดท้าย โอ้ยเอ้ยโยนผิด มาครับผม unlucky แปดสิบอันสุดท้ายนะครับผมจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เออ ตรงนั้นคืออะไรอะประตูนรกที่ไม่มีประตูนรกงั้นเหรอ อ๋อปึ๊บ เออเปล่า ปึ๊บ โอ้ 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 อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันให้เราโยนทองเข้าไปใช่ปะอ๋อ ขุดก่อน โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกก่อนนะครับผม เอาโยนเข้าไปในน้ำสิเพื่อน ปึ๊บ เอาเฮ้ย เอ่อ นี่ปั๊บ ไม่ลงเหรอเฮ้ย ปึ๊บ นี่ไงลง โอ้โอ้ย เจ็บพลุ โอเคนะครับ มาคุยกันต่อ ปรึ๊บ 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 เฮ้ย baby Deltarket น่ารักจัง เออผมใส่ชุดทองกันเลยนะครับ ผมใส่ชุดโอ เฮ้ย baby Deltarket น่ารักจังเลยอ่ะ อ้าว เอ่อ โอ้ย อะไรเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ย ผมชอบ baby Deltarket จังเลยอ่ะ เฮ้ย หัว หัว baby Deltarket นี่ไง Deltarket ใส่ Deltarket ไง โอ้โหเอ้ เฮ้ยคือหัวผมน่ารักมากเลยอ่ะนี่ไงโอ้หัว Deltarket นะครับโอ้ โอ้แร่เต็มเลยท่านผู้ชม ว้าว สุดยอดนี่แหละ lucky โอเคผมขอเข้าไปข้างในหน่อย อ๋อข้างในเหมือนผมจะขุดเสร็จหมดแล้วนะครับงั้นก็มาเก็บของกันเลยนะครับผมโอ้ยของดีเยอะแยะเลยนะฮะโอ้ โอ้ ของดีขนาดนี้เมื่อกี้น่าจะแลกได้กับแลกกับไอ้นั้นได้นะฮะไอฮีโร่นะครับ hero villager นะครับโอเคผมขอถุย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 โอเคนะครับผมเรามาลองอันต่อไปดีกว่าอุ้ยหัว Deltarket น่ารักจัง <laughs> โอเคพอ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 โอเคนะครับอันต่อไปอู้ว้าวเนื้อกระต่ายโอเคผมขอกินก่อนเลยจะว่า unlucky เลยไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเราก็ได้ของอยู่โอเคเรามาโชคดีกันดีกว่านะครับโชคดีหนึ่งร้อยนะครับมาโชคดีหนึ่งร้อยจัดไป ปึ๊บโอ้ คอนกรีตไม่เอา มันคือบล็อกคอนกรีต โอ้ ไม่เอา มันคือปลาเฮ้ย หมูร้อยชั้นโอ้หมูร้อยชั้นชาวบ้านขายอะไรบ้างน่ะมาผมจะมาฆ่าทีละตัวครับผมนี่ไงนี่ ชาวบ้านขายอะไรบ้างอ่ะเอ้ามันไม่ขายดีกว่าผมลืมช่างมันเถอะนะฮะ โอเคเอาเป็นว่าเรามาเปิด lucky block หนึ่งบวกหนึ่งร้อยอันต่อไปนะครับปึ๊บโอ้ย hero villager เพชรเพชรเพชรเดี๋ยวผมไปเอาเพชรก่อนนะครับอ่า hero villager นะครับผมโอเคผมมาเอาเพชรนะครับแล้วก็มาแลกของกับ hero villager นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า พวกชุด enchant เนี่ยเราจะได้ enchant อะไรบ้างนะครับผม อันนี้เป็น ปึ๊บอ่าอันนี้คืออะไรเอ่ย hero helmet อ่าแล้วมัน enchant อะไรบ้างวะ ก็ไม่ได้ enchant อะไรดีหว่าปึ๊บอ่า อันนี้อีกโอ้เออช่างมาเถอะน่าจะเอาเท่อย่างเดียวนะครับผมไม่แน่ใจอ่ะมันไม่ได้บอกผมว่ามันมี enchant อะไรบ้างนะครับโอเคนะครับช่างมันเรามาเอาต่อไปนะครับก็คือลบหนึ่งร้อยนั่นเอง ปึ๊บโอ้ มันเดินตามผมมาทำไมอ่ะ เอาไม่ได้เดินตามเหรอเดี๋ยวผมลอง give ดูนะครับเป็น give at a แล้วก็ arrow นะครับผมปึ๊บคืออะไรอ่ะธนูธนูโชคดีเหรอ อ่ะธนูโชคดี ธนูโชคดีอ๋อ แต่ละนัดที่ยิงออกไปนะครับมันก็จะมีความโชคดีและโชคร้ายไม่เหมือนกันนะอ้าวยิงไก่ปั๊บ ก็คือแต่ละนัดที่เรายิงออกไปมันจะแบบมีของต่างๆไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเรามาลบหนึ่งร้อยอันต่อไปนะครับ อันนี้แหละลบหนึ่งร้อยจริงๆแม่งโคตรไร้ประโยชน์โอเคมาอันต่อไปนะครับผมปึ๊บเฮ้ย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 ฮิวฮิวมี โอ้โอ้มันไล่ยิงผมเดี๋ยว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  มันไล่ยิงผมผมต้อง ยิงสวนโอ้อยู่ไม่นิ่งเลยอ๋ออ๋ออ๋อยิงรัวๆอืมอืมอยู่นิ่งๆครับผมอยู่นิ่งๆอ๋ออ๋อยิงไม่โดน อ๋อยิงไม่โดนอ๋ออ๋อยิงไม่อ๋อ อันนี้ก็คือแต่ละนัดที่เรายิงออกไปมันไม่เหมือนกันนะครับดูนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะครับเรายิงออกไปเนี่ยคือมันจะแตกต่างกันนะครับผม แล้วแต่นะครับว่าแต่ละนัดที่เรายิงออกไปเนี่ยมันจะมีอะไรกัน นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็อันต่อไปอันสุดท้ายนะครับเออ โอ้ชิบหายเอ้าเอ้าเอ้า โอ้โอ้ชิบหายเอ้าเอ้า ตายโอเคนะครับตายเรียบร้อยนะตายเมื่อกี้จมลาวาตายเลยนะครับผม โอเคนะครับ lucky block ในตัวของผมก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วยังไม่จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ผมขอทำอะไรหน่อยสิ นี่ lucky ศูนย์นะครับก็คืออันนี้ lucky ศูนย์เราก็จะไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็นี่เอามาครับรวมกันนะครับปั๊บอ่าแล้วก็ปั๊บแล้วก็เอามารวมกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับปึ๊บ lucky สี่สิบ lucky หนึ่งร้อย lucky ลบยี่สิบ lucky ลบสิบแล้วก็ lucky ลบห้านะครับแล้วก็ผมขอนี้ครับ Very Lucky Potion นะครับผมโอเคเรามาเริ่มขุดกันต่อนะครับว่า lucky ที่ผม craft มารวมกันแต่ละอันเนี่ยมันจะได้อะไรกันบ้างนะครับผมมาอันแรกตรงนี้เลยปึ๊บ โอ้ อันนี้น่าจะเอาไว้ทำพวก enchant นะครับพวกห้อง enchant อันต่อไป โอ้นี่มันยาอะไรเนี่ยโอ้ lucky hero นะครับ hero potion มาบวกสิบสองครับปึ๊บโอ้ ไปเลยหนุ่มโอ้แร่นี้มันตกลงมาเต็มเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ใช้นะฮะ อันต่อไปนะครับบวกแปดนะครับผมปึ๊บ อันนี้คืออะไรวะ obsidian เหรออ๋อมันให้เรามาสร้างประตูนรกนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สองหนึ่งอ่าพอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้มันเอาให้เรามาสร้างนรกนะครับผม อันต่อไปโอ้ อันนี้มันให้เราทำไอ้นี่ที่ไปหามังกรแต่ให้มาแค่ห้าอันอะไรวะ ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ครับผมโอ้โอ้ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดาบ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 โอ้ ระเบิดแรงไหมอะ ระเบิดแรงไหมอะ โอ้ตาย โอเคนะครับมาอันต่อไปครับผมปึ๊บ โอ้ ได้ได้พวกอุปกรณ์หินนะครับผม อันต่อไปครับปึ๊บโอ้ได้ไข่นะครับพวกไข่อันนี้ witch spawn evoker evoker โอ้ โอ้นกแก้วน่ารักแล้วก็ โอ้ชิบหายแล้วก็ปลาโลมานะครับผมเดี๋ยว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 ครับคุณแม่มดใจเย็นก่อนครับใจเย็นโอ้ดูมันโยนใส่ผมรัวๆเลยท่านผู้ชมโอ้ยชิบหาย ผมผมต้องจัดการละผมต้องจัดการละ โอเคมันขึ้นมาไม่ได้แล้วนะครับมันลงมาแล้ว โอเค โอ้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 ชิบหาย โอ้อย่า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 นะกลับไปหาเจ้านายมึงนะอย่ามายุ่งกับผม โอเคมาครับผมลบห้านะครับปึ๊บ โอเคได้ของที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับโอเคมีอาหารไหมไม่มีอาหารเลยนะครับแล้วก็ ครับ อ่ะโอเคผมขอตายก่อนนะครับผมแล้วก็ Creative Mode แล้วก็ไปที่เดิมไปที่ผมตายเมื่อกี้นะครับผมผมจะได้ไปโยนน้ำยา potion ต่อนะครับศพผมอยู่ไหนวะศพผมอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็ Survival Mode นะครับปั๊บอ่า แล้วก็มาโยนนะครับผมปุ๊บโอ้ อันนี้จะเป็นพวกชุดเกราะเหล็กนะครับ ใช่ไหม iron นะครับ เป็น iron เนาะอันต่อไปครับปุ๊บโอ้ยเลเวลนะครับ โอ้ย ยาอะไรไม่รู้ อ่า อันนี้อะไรวะ คืออะไรอะ Smoker <laughs> อันนี้เกมเอาชีวิตรอดนะ ไม่ใช่เกม Battle Royale ไปครับผม ไปครับผม เอ้ย ไปครับผม ไป แล้ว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 ถ้าผมทำงี้อ่ะ อืม ว้าว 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 เต็มเลย อะไรไม่รู้ โอ้ ม้าทอง เจอรี่ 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 แล้วถ้าผมปึ๊บ ปั๊บ โอ้โอ้ lag โอ้ lag โอ้ยโอ้ยแมงมุม แมงมุมพิษ แมงมุมพิษ แมงมุมพิษครับ แมงมุมพิษ โอ้ โอ้ เฮ้ย เชี่ยอะไรวะน่ะเต็มเลยอ่ะท่านผู้ชม ดูดิ โอ้ โอเคนะครับ เราไปโยน โอ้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 ผมขอไปโยนสิบสองอันสุดท้ายก่อนนะครับปั๊บ โป๊ะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห รู้สึกจะมีของดีเยอะเลยนะครับ นี่ก็ของดีธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิด Lucky Block ในวันนี้นะครับ ฉลอง สี่ร้อย sub นั่นเอง ก็อย่าลืมนะครับ พา Deltarket นะครับ ไปให้ถึง ห้าร้อย Subscribe แล้วก็ หกร้อย นะครับ แล้วก็ภารกิจของผมก็คือไปให้ถึง หนึ่งพัน Subscriber นั่นเองนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาสนับสนุนผมนะครับ ก็และใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมปิ้ว